สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพันเอกสุรภาพพรหมภัทรพรผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ อัตราการผลิต สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงแบบ สี่ทับหนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่โรงเรียนพิทยาคารและโรงเรียนบ้านบูเกะกุงทั้งนี้เพื่อให้ข้าราชการครูและนักเรียนได้บริโภคน้ำที่สะอาดถูกหลักอนามัยซึ่งได้ดำเนินการโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณโรงเรียนพิทยาคารและโรงเรียนบ้านบูเกะกุงตำบลลูโบอีไร อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีและนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินจบข่าวอานิลาเจ๊แฮอ่าน